อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ก็ขอสลามไปยังนักเรียนนะครับ ก็วันนี้ครูก็มีกิจกรรมนะครับดีๆนะครับ มาแนะนำให้นักเรียนนะครับอ่าคือกิจกรรมนะครับ การประกวดคลิปวิดีโอนักเล่าตัวน้อยนะครับ ในหัวข้อนะครับ ศาสดาที่ฉันรักนะครับอ่าระดับประถมศึกษาตอนต้นเอ๊ะตอนปลายนะครับอ่าขอโทษด้วยครับ ระดับประถมศึกษาตอนปลายก็จะมีชั้นป .สี่ ป .ห้า แล้วก็ป .หก นะครับ ก็คือมาฟังกติกาก่อนนะครับ ก็คือกติกานะครับ ให้นะครับนักเรียนนะครับอัดคลิปนะครับเล่าประวัตินบีนะครับอ่าเล่าประวัตินบีท่านใดก็ได้นะครับที่นักเรียนสนใจนะครับ เอาเป็นคลิปสั้นๆพอนะครับ ความยาวไม่เกิน สามถึงห้า นาทีนะครับ ก็นะครับนักเรียนนะครับสนใจนะครับศาสดาท่านใดนะครับอาจะเป็นนบีมูฮัมมัดนะครับอาจจะเป็นนบีมูซา นบีอีซาก็ได้นะครับ ความยาวอยู่ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ รวมการแนะนำตัวด้วยนะครับอ่าข้อที่สองนะครับ กติกาข้อที่สองครับ คลิปวิดีโอนะครับต้องแต่งกายนะครับสุภาพเรียบร้อยนะครับอ่าแนะนำนะครับให้เป็นชุดนักเรียนนะครับ หรือว่าชุดเรียบร้อย ชุดวันระโยก็ได้นะครับนักเรียนผู้หญิงนักเรียนผู้ชายนะครับอ่าปกปิดเอารัดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กติกาข้อที่สามนะครับ ส่งผลงานนะครับของนักเรียนนะครับ เข้ากลุ่มไลน์ประจำชั้นนะครับอ่าเข้ากลุ่มไลน์ประจำชั้นที่นักเรียนส่งงานมานะครับอ่านั่นแหละ กติกาข้อที่สี่นะครับ ในการส่งชื่อผลงานให้ระบุชื่อนะครับ สกุลของนักเรียนมาด้วยนะครับอ่าข้อที่ห้านะครับ ปิดนะครับรับการส่งผลงานในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาเที่ยงคืนอ่ายี่สิบสี่นาฬิกานะครับ เที่ยงคืนเลยนะครับ ก็ต่อไปนะครับคุณสมบัตินะครับ ผู้ส่งผลงานนะครับ มีสถานภาพเป็นนักเรียนโรงเรียนมหาดอิสลามอิมานียะมูลนิธิอ่านะครับป .สี่ ถึงป .หก นะครับ นักเรียนมีนักเรียนเรียนอยู่ที่นี่นะครับอ่านักเรียนก็สามารถส่งผลงานมาได้นะครับนะจะประกาศรางวัลนะครับในวันศุกร์ที่หนึ่งตุลาอ่าเป็นวันดีซะด้วยเลยวันศุกร์ที่หนึ่งตุลานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สามารถติดต่อนะครับประกาศผู้รับรางวัลนะครับผ่านเพจ Facebook อ่านะครับก็ให้นักเรียนนะครับหรือผู้ปกครองทุกๆคนนะครับ ติดตามในเพจโรงเรียนใหม่นี้ด้วยนะครับ เราก็จะประกาศรางวัลนะครับในเพจ Facebook โรงเรียนอ่าการประกาศรางวัลไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมก็ขอให้นักเรียน นะครับหลายๆคนนะครับอ่าหลายๆคนเลยนะครับ ช่วยอ่านะครับอัดคลิปวิดีโอนะครับสร้างผลงานให้กับตัวเองนะครับป สี่ ถึงป หก นะครับอ่าลองดูนะครับน้องป สี่ จะชนะพี่ป หก หรือไม่หรือว่าพี่ป หก จะยอมแพ้น้องป ห้า หรือไม่นะครับอ่าหรือว่าพี่ป หก ต้องชนะในป ห้า และก็ป หก หรือไม่นะครับก็ลองมาดูกันนะครับว่าการประกวดคลิปครั้งนี้ก็จะสนุกขนาดสนุกเพียงใดนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ก็ขอสลามไปยังนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นรายวิชาอัต-ตาริคนะครับอ่าสอนโดยครู Oatsada Rakdee นะครับ อ่าวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของผลนะครับของสงครามอูฮุดนะครับอ่าผลของสงครามอูฮุดไม่มีผลอย่างไรนะครับเรามาดูวันในวันในวิชานี้ในเวลานี้เลยนะครับ อ่า ในระหว่างการสู้รบตอนแรกฝ่ายมุสลิมนะครับได้รับชัยชนะแต่ยังไม่ทันการไม่ทันนะครับที่การรบจะสิ้นสุดลงนะครับกองธนูเห็นนะครับชัยชนะของเป็นของพวกตนนะครับจึงได้ลงมารุกไล่ฝ่ายศัตรูและช่วยกันเก็บทรัพย์สินในสงครามโดยละทิ้งหน้าที่ทั้งๆที่ท่านนาบีนะครับได้สั่งแล้วว่า ห้ามละทิ้งหน้าที่อันเป็นอันขาดนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกองทัพฝ่ายมุสลิมจึงได้กระสับกระส่ายนะครับ ระส่ำระสายไม่เป็นระเบียบคอลิด เห็นว่าได้โอกาสจึงลอบเข้าโจมตีกองทัพมุสลิมจากด้านหลังอ่านะครับก็ จะสรุปให้อีกรอบนึงนะครับก็มุสลิมนะครับที่เป็นพลธนูนะครับที่ได้อยู่บนภูเขานะครับอ่าเขานะครับได้เห็นว่าสงครามนะครับ จะสิ้นสุดลงแล้วสิ้นสุดลงแล้วนะครับเขาก็ได้ลงมายังหุบเขานะครับพลธนูนะครับได้ลงมายังหุบเขามารุกไล่ฝ่ายศัตรูนะครับและช่วยกันเก็บทรัพย์สินนะครับของศัตรูนะครับทรัพย์สินในสงครามที่ศัตรูพามานะครับ โดยละทิ้งหน้าที่ทั้งๆที่ว่าท่านนบีนะครับได้สั่งแล้วว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ห้ามลงมาจากหุบเขาอย่าละทิ้งหน้าที่ของตัวเองนะครับอ่าในกองกำลังมุสลิมนะครับก็ไม่ฟังนะครับไม่ทำตามคำสั่งของท่านนบีนะครับเมื่อเห็นว่าสงครามจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับเขาก็ได้ ลงมาเก็บทรัพย์สินนะครับของพวกกุเรชนะครับอ่าและในขณะนั้นนะครับคอลิดนะครับผู้นำของพวกกุเรชนะครับได้เห็นโอกาสจึงลอบเข้าโจมตีกองทัพมุสลิมนะครับโดยไม่ทันตั้งตัวนะครับมา เข้าทางด้านหลังของมุสลิมนะครับโดยมุสลิมนะครับไม่ทันตั้งตัว นะครับ ทำนะครับต่อมานะครับทำให้ฝ่ายมุสลิมนะครับพ่ายแพ้แตกกระจัดกระจายไปนะครับท่านศาสดานะครับพยายามที่จะนำพวกเขากลับมานะครับแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับฝ่ายกุเรชนะครับได้ขวาได้ขว้างนะครับก้อนหินมายังท่านศาสดาจึงทำให้ท่านศาสดานะครับล้มลงบนพื้นดินนะครับมีร่องรอยของปากนะครับปากที่แตกนะครับฟันนะครับที่หักไปหลายซี่นะครับท่านได้พยายามลุกขึ้นนะครับแต่ก็ล้มลงไปอีกนะครับในหลุมนะครับล้มลงไปในหลุมที่พวกกุเรชนะครับขุดดักไว้นะครับอ่าท่านอาลีนะครับและดอลฮะนะครับก็ได้พยุงให้ท่านลุกขึ้นมานะครับในเวลานั้นนะครับมีข่าวลือว่าท่านศาสดานะครับถูกฆ่าเสียชีวิตแล้วอันที่จริงนะครับท่านนะครับได้เพียงแต่ตกตะลึงไปเท่านั้นนะครับอ่านี่นะครับมุสลิมนะครับ เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในที่สุดนะครับอ่าท่านศาสดาก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะครับอ่าถึงทีนี้ครับมีก็ข่าวลือนะครับข่าวลือว่า ศาสดานะครับถูกฆ่าแล้วเสียชีวิตแล้วนะครับ ต่อมานะครับอ่าท่านนะครับได้ ไต่เข้าไปในไปซ่อนนะครับในถ้ำภายในภูเขาอูฮุดนะครับซึ่งกองทัพส่วนใหญ่นะครับของ ส่วนส่วนใหญ่ของท่านนะครับกำลังรออยู่นะครับฝ่ายมุสลิมนะครับเสียชีวิตนะครับสูญเสียชีวิตไปทั้งหมดนะครับตายชะฮีดนะครับตายในสงครามนะครับทั้งหมดเจ็ดสิบคนนะครับในสงครามนี้นะครับมีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับกล่าวคือนางฮินนะครับซึ่งเป็นภรรยาของอบูซุฟยานนะครับ ได้ทำร้ายศพชาวมุสลิมโดยการตัดหูตัดจมูกอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับเป็นคนที่ว่าบ้าเลือดใช้ได้เลยนะครับขนาดเป็นผู้หญิงนะครับอ่าก็ยังตัดหูตัดจมูกอย่างบ้าคลั่งและ ที่น่าเศร้าที่สุดนางได้ผ่าท้องนะครับของฮัมซะห์ซึ่งเป็นลุงของท่านนบี ควักตับนะครับออกมาเคี้ยวกิน นะครับอ่าเห็นแล้วยังครับความโหดร้ายของพวกกุเรชณวันนั้นนะครับเป็นอะไรที่ ยากจะบรรยายนะครับอ่า เพื่อแก้แค้นให้ฮัมซะห์นะครับได้ฆ่าญาติพี่น้องของนางในสงครามบัดรครั้งที่แล้ว นะครับคือเขามีความแค้นมากนะครับเพราะว่าฮัมซะห์นะครับ ได้นะครับแก้แค้นให้ฮัมซะห์นะครับที่มุสลิมนะครับได้ฆ่าพี่น้องนะครับของนางในสงครามบัดรครั้งที่แล้วนะครับ อ่าก็เนื้อหาก็จะจบประมาณนี้นะครับก็ครูขอฝากนิดนึงนะครับกิจกรรมดีๆนะครับทางโรงเรียนจัดให้นะครับหนูน้อยนักเล่านะครับอ่า ก็อยากให้นักเรียนทุกๆคนนะครับอ่าส่งนะครับ อ่าส่งคลิปวิดีโอ เล่าเกี่ยวกับท่านศาสดาที่เราสนใจนะครับศาสดาที่ฉันรักอาจจะเป็นท่านนบีมุฮัมมัด นะครับของเราก็ได้นะครับท่านนบีอีซาท่านนบีมูซาก็ได้ท่านนบีนูฮ์แล้วแต่นักเรียนได้เลยนะครับอ่าความยาวของคลิปประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับมีการแนะนำตัวด้วยนะครับก็ขอส่งให้นักเรียนนะครับคนที่สนใจนะครับอยากให้สนใจหลายๆคนนะเพราะว่ามีนักเรียนป สี่ ป หก นะครับสนใจหลายๆคนนะครับเราเป็นพี่กลางนะครับป ห้า นะครับอย่ายอมแพ้ น้องป สี่ นะครับแล้วก็ ชนะพี่ป หก ให้ได้นะครับอ่าก็ขอฝากมายังเท่านี้นะครับก็ขอสลามไปยังนักเรียนด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์